ยามเมาร่ายกวี เมื่อสางดีค่อยขัดเกลา เอาขยับกันเข้ามา ตีวงกันเข้ามา ได้เวลาสุมหัว เอาเปิดเหล้า
ไตรภูมิกถา ฉบับถอดความ บทที่ 1 แดนนรก คลิปที่ 5 โลกันตนรก
โลกันตนรกตั้งอยู่ระหว่างจักรวาลทั้งสาม เปรียบเหมือนนำกงล้อเกวียนสามล้อมาวางชิดกัน ช่องว่างระหว่างล้อทั้งสามคือที่ตั้งของโลกันตนรก หรือเปรียบเหมือนนำบาตรสามใบมาวางคว่ำไว้ให้ชิดกัน ช่องว่างระหว่างบาตรนั้นคือที่ตั้งของโลกันตนรก นรกนี้กว้าง 8,000 โยชน์ ความยาวไม่สามารถวัดได้ มีคูลึกและยาว มีความลึกที่ยังไม่ได้ เบื้องบนไม่มีฝาปิด เบื้องล่างมีน้ำรองรับแผ่นดินเป็นพื้น เบื้องบนนั้นเป็นปล่องสูงขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ไม่มีวิมานเทพยดา ในโลกันตนรกนี้มีแต่ความมืดมนยิ่งนัก สัตว์ที่เกิดในโลกันตนรกนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ราวกับหลับตาในคืนเดือนมืด แม้ว่าแสงดาวแสงเดือนและแสงตะวันจะส่องสว่างให้แก่คนทั้งสี่ทวีปให้มองเห็นได้ แต่ก็ไม่สามารถจะส่องให้เห็นในโลกันตนรกได้ ทั้งนี้เพราะเดือนและตะวันจึงมีแสงสว่างนั้นส่องได้ในระยะไกลเพียงยอดเขายุคันธรเท่านั้น ไม่สามารถส่องสว่างเลยเขตกำแพงจักรวาลไปได้ โลกันตนรกนั้นตั้งอยู่นอกกำแพงจักรวาลดังนั้นแสงสว่างจึงส่องไปไม่ถึง แต่ถ้ามีปรากฏการณ์5ประการต่อไปนี้เกิดขึ้นจึงจะมีแสงสว่างในโลกันตนรกคือประการแรกเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงมาปฏิสนธิในครรภ์พระมารดา ประการที่สองเวลาที่พระโพธิสัตว์ออกจากครรภ์พระมารดา ประการที่สาม เวลาที่พระโพธิสัตว์ตรัสรู้ ประการที่สี่เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาพระธรรม ประการที่ห้า เวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน เมื่อสัตว์ในโลกันตนรกแลเห็นกันแล้วต่างก็คิดว่าแต่ก่อนเคยอยู่ตัวเดียวณที่นี้ไม่รู้ว่ามีคนมากมายอยู่ในนรกที่ร้ายนี้ด้วย แต่ช่วงที่สัตว์นรกแลเห็นกันนั้นสั้นมากเปรียบดังช่วงระยะดีดนิ้วหรือลัดนิ้วมือหรือราวกับชั่วฟ้าแลบและรวดเร็วเท่ากับช่วงกล่าวคำว่าอันใดๆ พอกล่าวได้เท่านั้นแสงสว่างนั้นก็กลับมืดดังเดิม ช่วงที่แสงสว่างอยู่นานที่สุดคือเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา ผู้ใดประทุษร้ายบิดามารดานักบวชครูอาจารย์ผู้มีศีลและยุยงสงฆ์ให้แตกกัน เมื่อตายไปก็จะเกิดในโลกันตนรกนี้ สัตว์ในนรกนี้ร่างกายสูงใหญ่ถึง 6,000 วา เล็บมือเล็บเท้านี้เกาะที่แห่งใดก็จะติดกับที่แห่งนั้น สัตว์นรกนี้ใช้เล็บเกาะกำแพงจักรวาลห้อยโหนโยนตัวเหมือนค้างคาวมีความหิวโหยอย่างเหลือประมาณ ครั้นปีนป่ายไปหาอาหารก็จะถูกต้องมือของกันและกันคิดว่าเป็นอาหารต่างก็ดีใจจึงกัดกินกันและกันต่างใช้มือตะครุบและรัดกันเพื่อกินเป็นอาหารจนตกลงในน้ำซึ่งรองรับแผ่นดินไว้ ขณะที่ตกลงไปในน้ำนั้นเหมือนผลไม้ใหญ่หล่นน้ำซึ่งแสงแดดไม่เคยส่องถึงเลยดังนั้นน้ำจะเย็นจะเยือกเป็นที่สุด พอตกลงไปในน้ำแล้วครู่เดียวร่างกายก็เปื่อยยุ่ยราวกับก้อนอุจจาระตกลงในน้ำเมื่อสัตว์นรกนี้ตายแล้วก็กลับเป็นตัวตนขึ้นอีกปีนขึ้นไปเกาะกำแพงจักรวาลด้านนอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้รับทุกขเวทนาเป็นเวลานานชั่วพุทธันดรกันหนึ่ง พุทธันดรกันหนึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นในโลกพระองค์หนึ่ง